ทำอะไรอะ
เปล่า ไม่ได้ทำอะไร
แกะอะไร
มัน กล่องอะไรก็ไม่รู้ กล่องอะไรก็ไม่รู้
นี่มันตัวอีลาบูบูนี่
ตัวอะไรไม่รู้ไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยฉันกำลังดูอยู่คืออะไรอ่ะ
แอบซื้อ
แอบซื้ออะไรใครส่งมาก็ไม่รู้ตัวคืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
อย่ามาแอบค่ะ
คืออะไร
นี่มันอีลาบูบู
คืออะไรบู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 คืออะไร
ซื้อมาให้ย่าใช่ไหม
ไม่รู้จักเลย
ซื้อมาเซอร์ไพรส์ย่า
ใครส่งมาวะ
ขอบคุณนะคะ ที่ซื้อมาเซอร์ไพรส์ย่า
ไม่เดี๋ยวก่อนกูเป็นคนเจอคนแรกกูเป็นคนเปิดกล่องคนแรก นะใครส่งมา
มาซื้อมาเซอร์ไพรส์ย่าใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อใครส่งมาก็ไม่รู้ของฉันมันฉันเจอ มันคือของฉัน
ไหนบอกตอนแรกบอกไร้สาระไง
ไม่ได้พูดเลย คืออะไรอ่ะอันนี้ฉันยังไม่รู้เลยคือตัวอะไร
หรอ นี่มันอีตุ๊กตาลาบูบูที่เขาฮิตกันไงเอามานี่
ฉันเป็นคนเจอก่อนฉันเป็นคนแกะน้องออกมาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งนี้สิ่งที่ฉันแกะก่อนมันต้องเป็นของคนที่เจอก่อนโอเคไหม มันจะไปเป็นของแกได้ยังไง
ก็มาซื้อมาเซอร์ไพรส์ย่าไง
ฉันไม่ได้เคยไม่ได้ทำไมจะต้อง
อุ้ยสีนี้ที่ย่าชอบเลย
ทำไมจะต้องเซอร์ไพรส์แก ไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์แกนี่อันนี้ น้องอะไรนะบูบู
ลาบูบูไง
ของฉันจบ
แอบซื้อ
ไม่แอบ แต่แอบแกะเมื่อกี้
แล้วซื้อมาจากไหนไปเอามาจากไหนใครเป็นคนบอกให้ซื้อฮะไหนบอกจะไม่ซื้อไง
ของฉันฉันของฉัน
ของฉันอะไรแล้วซื้อทำไม
อ๋อนี่เรียกร้องลาบูบูเหรอ
ลาบูบ้าลาบูเนี่ยเอามานี่
อันนี้ไม่ใช่ลาบานูนเหรอ อันนี้ของฉันโอ้หยุด
แล้วของย่า
ไม่มี
แล้วทำไมไม่มี
ไม่มี
แล้วทำไมไม่มี
ไม่มีเหตุผล
แล้วทำไมมาไม่ซื้อให้ย่า
ตัวเดียวพอ
อย่าทำตัวเป็นคนแก่นะ อย่าทำตัวแก่แล้วเด็ก เอามา
อันเนี้ยฉันซื้อมาเป็นของกงสี
ผักกงสีกงสีเท่ากับตัวเองใช้คนเดียวค่ะเอามา
เป็น เป็นของส่วนกลางของบ้าน
เดี๋ยวขอดูขอดู
เพราะว่าบ้านอื่นเขานิยมเขาบ้านอื่นเขานิยมกันทั่ว
ขอดูขอจับขอจับน้อง
ประเทศใช่ไหม ไม่ให้จับ
ขอจับนิดนึงนิดนึง
ไม่ อย่ามาแตะต้องตัวน้อง
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อย่ามาแตะต้องตัวน้อง
นิดนึงอ่ะเร็วเร็วเร็ว
เสียยามึงแกสกปรก
อ่ะเช็ดเช็ดเช็ดอ่ะ
แล้วดูดิ ดูขน
แล้วสีมันอ่ะเหมือนสีคนมาตายเลยเอามานี่
อุ้ยเสียยา
อีลาบูบูมึงทำให้กูกับแม่ทะเลาะกันใช่ไหมมึงต้องตายมึงต้องตายเอามันไปปั่นในเครื่องปั่นเอามันไปปั่นในเครื่องปั่นเอามันอบหม้อทอดเอามันเข้าไปอบในหม้อทอด
บ้าเดี๋ยวมันไปโดน มันไม่ถูกนะ
อีลาบูบูแกเป็นตัวเจ้าปัญหาทำให้ฉันกับแม่ฉันทะเลาะกันใช่ไหม
เดี๋ยวหน้าดำ
ฉันจะตั้งชื่อมันว่า อีแต๋ว
บ้า น่ารัก
มาจะตั้งชื่อมันว่าอะไรอ่ะ
ชื่อน้องหมอกควัน
อีหมอก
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 เอ้ยน้องหมอก
อีหมอกดูสีมันสิ
ทำไมรู้ป่ะ
ไม้ใหม่อย่างกับ second hand Japanese มือสองอีดอกแกะกระสอบมา
ไม่นี่ปรากฏว่า
นี่มือหนึ่งหรือมือสองเนี่ย
ไม่ปรากฏกูไป F ที่นี่แกะกระสอบ สุ่ม
ไปสุ่มแกะกระสอบมาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูต้องถามอีคนขายแล้วว่าคือยังไงเนี่ยคืออะไรทำไมมันสีเป็นอย่างนี้วะ
ไม่สีมันเป็นอย่างนี้ทุกตัวไหมเนี่ย
ไม่รู้อาจจะแต่จริงๆอาจจะบอกว่าสีเนี้ยมันเป็นสีหน้ากล่องเว้ย
แต่สีหน้ากล่องมันขาวแต่อันนี้มันดูแบบ
เป็นฟ้าสว่าง
เฮ้ย อันนี้มันเป็นสีแบบเหมือน Japanese second hand มากเลยอ่ะ
ฉันนึกว่าฉันลืมเปิดไฟตอนแรกก่อน นึกว่าลืมเปิดไฟว่าเอ๊ะสีมันมืดมืดขับคึมคึม
อีหมอก
ปรากฏเปิดไฟสว่างนี่หว่าแล้วทำไมสีมันเป็นอย่างนี้วะ
อีหมอก มึงไปเจอกับอีแมงโก้กูหน่อยไหมเฟอร์บี้อ่ะ
เออปากันหน่อยปะแป้ง
ปะกับอีเฟอร์บี้หน่อยไหมอีหมอก
น้อง
น้องหมอกน่ารักมากเลยมึงตายซะมึงตายซะอีหมอก
ช่วยน้องด้วย
จะเอามันไปทำอะไรอีหมอกเนี่ยฮะ
เขาเอาไปทำอะไรกันวะ
แต่มาก็หน้าเหมือนมันอยู่นะน่ารักเหมือนมันฟันอะ
ฟัน ฉันน่ะฉันพยายามฉันก็พยายามยิ้มแล้วก็แบบจะถ่ายรูปให้นะมันไม่เหมือนทำไม่ได้ น่ารัก
ฟันมาก็คล้ายอีหมอกอยู่นะ
ขายบ้าเลยฟันไปสามลิเป็นแหลมๆแล้วจะบอกให้นะน่ารักอย่างเงี้ย
หมอก อีหมอก
นี่ฟันน่ารักอย่างเงี้ยถ้ากัดอะคิดว่าไงอะไรเกิดขึ้น
นิ้วหาย
กี่รู
ดูดิ
นับรูก่อน
น้องนะน้องท่านดูน่ารักจังเลยเนาะน้องดูน่าเอ็นดูมากแต่ถ้าน้องกัดปะนิ้วย่าเข้าไปอ่ะ
เออ ถ้าน้องเป็นอีตัวนั้นอะ อีอะไรนะ
อีอะไร
อีหนังเรื่องนั้น
อะไรนะ
อีหนังเรื่องนั้น
สมัยก่อนไม่สมัยก่อนมันจะ
พี่บอกมันน่ารักน่ารักอะแล้วตกกลางคืนมันลุกขึ้นมาแบบ กูนึกชื่อไม่ออกเรื่องอะไรนะ
ไม่สมัยก่อนอ่ะมันจะมีหนังเรื่องนึงที่มันเป็นตัวกลมๆแล้วมันหมุนหมุนหมุนน่ะเคยดูป่ะตอนเด็กๆอ่ะมันจะเป็นหมุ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 นแล้วฟันมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่กูนึกถึงอีเรื่องนั้นนะชื่ออะไร
อาบิเกล
ไม่ใช่ อีตอนนี้
อะไรวะ
อีนี่มัน อีนี่มันวิ่งโถ่นี่มันถือมีดวิ่ง
อีชักกี้
ไอ้ชักกี้
แต่นี่ว่าเหมือนยาบิเกลนะ
โอ๊ย
มองไปมองมาอีหมอกหรือยาบิเกล
ไม่เดี๋ยวก็เหมือนชักกี้ไงพอเล่นเล่นน้องนอนนอนนอนอยู่แล้วตอนกลางคืนนะตื่นกลางคืน
อ๋อตื่น กลางคืนตื่นมาอีดอกกัดหูกูขาด
กัดนิ้วกูกัดหูกู
ไปข้างหนึ่งอีหมอก มึงนี่นะ อีหมอกอีแต๋วอีหมอกมึงจะกัดนิ้วกูไหมตอนกลางคืนกัดลุกขึ้นมากัดหูกูไหม ฮะอีหมอก อีตั้งชื่อมันว่าอีอาบิเกล
พอแล้วไม่เอา เออน้องอาบิเกลก็น่ารักแต่ก็ต้องแต่งตัวให้นางเป็นหญิง
ไม่อาบิเกลต้องสีชมพู
อันนั้น
หรือว่าต้องมีอีกตัวหนึ่ง
งั้นก็ซื้ออีกตัวหนึ่ง
พอนะมันแพงมันเป็นพัน
อยาก ได้สีม่วงอ่ะ
อยากได้สีเนี้ยไหนมันมีสีอะไรบ้าง
ไม่แต่ในกลุ่มเนี้ยมันไม่มีสีม่วงเข้าใจปะ
อยากได้สีเนี้ย
สีเนี้ยเขาบอกถูกสุด
เอ้าไม่เอาแล้ว
เฮ้ยแต่สีนี้สวยเนาะ
อยากได้สีเนี้ย
สีนี้สีนี้นี่สีนี้สีนี้นี่สีนี้สีนี้
สีนี้คือสีอะไรไหนลิซ่าเล่นสีไหน
ลิซ่าไม่ใช่ตัวถูกขนาดนี้
ว้ายออกไป
เซย่า
ไม่เอา จะเอาตัวที่ลิซ่าเล่น
ลิซ่าเล่นตัวละ50,000ตอนเนี้ย
ทำไมเรารวยมา
40,000-50,000อ๋อ กูรวยกูก็ไม่ซื้อ
อ๋อเล่นตัวนี้ก็ได้
เออซื้อมาให้รู้ว่าเรามี
ย่าอยากได้สีนี้
เออแค่ซื้อมาให้รู้ว่าเราอะมี
สีนี้ก็คือสีอะไร
เฮ้ยนึกถึงตอนที่เราไปกดตู้ทำไมเราไม่กดอีตัวนี้ออกมาเนาะมาสุ่มเนาะ
secret อะอยากได้ secret อะ
เออตัว secret
เออ
secret คือตัวไหนวะ
มันไม่รู้ไง
เอ
secret อะแต่ว่าสีเนี้ยก็น่ารักนะ
อ สีเนี้ยอยากได้สีเนี้ยสีเข้มแต่สีนี้สวยนะฉันดูเห็นละ
สีนี้ถูกสุดไม่เอา เออก็ตั้งชื่ออีอาบิเกล แต่ของเราสีนี้เหรออีหมอก
แล้วยังไง สรุปกูต้องซื้ออีกเหรอ
ก็มาอยากซื้อนักนี่ ก็อยากได้มากไม่ใช่เหรออีหมอกอะ
ไม่ รอให้มันลงเหลือรอให้มันลงเหลือ
น้องหมอก
รอให้มัน รอให้มันลงเหลือ500ก่อนเดี๋ยวกูซื้อครบสีเลยกูจะซื้อให้ดู
โอเคนะบ๊ายบายน้องหมอกน่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลยที่นอนน้องหมอกอยู่ไหนเนาะไมโครเวฟหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ
หรือว่าหม้อหุงข้าวดีจ้า
หรือว่าจะอยู่ในนี้จ้าหมอกเจอกันพรุ่งนี้นะ
อ่ะปิดเสียบปลั๊ก
บ๊ายบา
เสียบปลั๊กเลยอุ้ยเทียหนีไม่
ย กดหุงด่วนเล
อุ้ยอีเซญ่ามึงกดจริงๆอีห่านี่เอาออกมาอีบ้า
ย <laughs>